大家好 สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับเหล่าซือมิ้งเหมือนเดิมนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเหล่าซือพานักเรียน学故事ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นการ relax นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะไม่ค่อย relax กันแล้ว จะเป็นการทบทวนเนื้อหานะลูก ยังไงก็ตั้งใจแล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อหาที่เหล่าซือได้นำไปออกข้อสอบ final นะคะ เพราะว่าภาษาจีนเรามี final ด้วยนะ มาดูหัวข้อแรกกันเลยนะคะ ที่เราจะทบทวนก็คือในส่วนของ 拼音 นะคะ 拼音 นะคะ หรือว่าพยัญชนะในภาษาจีน มีทั้งหมด 23 เสียง หรือว่า 23 ตัวนะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะลูก ใครมีดินสอนะลูก สมุดนะคะ สามารถจดแล้วก็อ่านออกเสียงไปพร้อมๆ กันกับเหล่าซือได้เลยนะคะ เพราะว่าย้ำอีกทีนึงนะคะ เป็นเนื้อหาสำคัญนะลูก ในส่วนของการออก final นะคะ ออก final ของเรานะคะ เป็นการสอบนอกตารางนะคะ มีทั้งหมด 20 ข้อนะลูก มาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้อ่านออกเสียงว่า ปัว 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 นะคะ ไหนนักเรียนลองอ่านตามเหล่าซือสิคะ 跟我读 อ่านตามเหล่าซือนะคะ ปัว เก่งมากค่ะลูก โอเค ไหนใครมีดินสอ นักเรียนสามารถเขียนตามเหล่าซือได้เลยนะ อันนี้คือ ปัวนะคะ ตัวปัวนะคะ เป็นพยัญชนะในภาษาจีนนะคะ หรือว่า 拼音 นั่นแหละนะ ตัวต่อมากันเลยนะคะ ตัวนี้อ่านออกเสียงว่า พัว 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 นะคะ ตัวนี้นะคะ นักเรียนอาจจะคุ้นชินกับภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ อักษรในภาษาอังกฤษตัวคือตัว P นะคะ บางคนเหล่าซือถาม อาจจะบอกว่าตัว P ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า พัว นะลูก พัว นะคะ ใครมีดินสอสมุดจดได้เลยนะ มาดูตัวต่อมากันเลย ตัวนี้ อ้าว ไหนใครรู้ ตัวนี้ออกเสียงว่า มัว นะคะ มัว นะคะ เหล่าซือเขียนคำอ่านภาษาไทยให้แล้วนะ นักเรียนสามารถจดตามได้เลยนะคะ มัว โอเคนะคะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ตัวต่อมานะลูกตัวนี้ไหนใครอ่านตัวนี้ได้ ตัวนี้ออกเสียงว่า ฟัว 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 ใครมีดินสอสมุดนะคะ จดได้เลยนะคะ จดได้จดนะคะลูก ฟัวนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าฟัวนะคะ มาดูตัวต่อมากันเลยนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า เตอ เตอ นะคะ เตอนะลูกออกเสียงเป็นโตเต่านะคะ เตอนะคะ เตอเตอนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าเตอนะคะ คล้ายๆอักษรในภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กคือตัว D ใช่ไหมลูก ตัวนี้ออกเสียงว่าเตอนะคะ ใน 拼音 ภาษาจีนนะคะ อย่าจำสับสนนะลูก เตอนะคะ มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าทีแน่ไม่ใช่นะคะ เธอนะคะลูก เธอ เธอนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าเธอนะคะ ออกสำเนียงนิดนึงนะคะ จริตนิดนึงการอ่าน การเรียนภาษานะคะลูก ไม่ว่าจะภาษาอะไรนะคะ เราต้องมีจริตในภาษานะคะ จริตนะคะ ไม่ใช่ไม่ผิดนะคะ มีจริตของภาษานะคะ สำเนียงมันจะได้เป๊ะๆนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าเธอนะคะ อันนี้จริตเกินไปนะคะ เธอนะลูก มาดูตัวต่อมากันเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัว N แม่ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าเนอนะคะ เนอ เนอ ไหนนักเรียนลองอ่านตามเหล่าซือสิคะ เนอ เก่งมาก เอ๊ะ มีบางคนไม่อ่านนะ <laughs> เนอนะคะ ตัวนี้ ตัวต่อมานะลูก ตัวนี้ออกเสียงว่า เลอนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าเลอนะคะ คือตัวเลอนะคะ ในพยัญชนะภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าเลอ เลอ ลอเออเลอนะคะ เลอนะคะ มาดูตัวต่อมากันเลยนะคะลูก ตัวนี้ออกเสียงว่า เกอ เกอ นะคะ กอเออเกอนะคะลูก เกอ เกอนะคะ โอเคไหนนักเรียนลองอ่านตามเหล่าซือสิคะ เกอ เก่งมากค่ะลูก ไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ตัวนี้นะคะ คือตัว เค นะคะเค นะลูก เค นะคะ เสียงเหมือนเราจะขากนิดนึงนะลูก เหมือนเราจะ ขากเสลดนิดนึงเค นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าเค ต้องเสียงให้มันเสียงเหมือนกระแทกรูต่อมเสียงหลอดลมเรานิดนึงนะคะ จะเป็นการออกเสียงที่ถูกต้องนะคะ อันนี้เทคนิคของ กับเหล่าซือจำมาจากกับเหล่าซือคนจีนนะคะเคนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าเคนะคะตัวต่อมานะลูก ตัวนี้ออกเสียงว่า เฮ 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 นะคะอันไหนนักเรียนลองอ่านตามเหล่าซือนะคะ ออกเสียงตามเหล่าซือนะ เฮ เก่งมากค่ะลูกฮอเออเฮนะคะเฮ นะคะ มาดูตัวต่อมากันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าจี จี นะคะ จีนะลูกจออีจีนะคะจีไหนก้องหัวตูอ่านตามเหล่าซื่อนะคะ จี เก่งมาก请再说一遍请再说一遍อ่านอีกหนึ่งรอบนะลูก จี เก่งมากค่ะ จียังไงก็อย่าลืมจำด้วยนะเอามาดูตัวต่อมากันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้นะลูก ตัวนี้ออกเสียงว่า ชี นะคะชีชออีชีนะคะ เป็นออกเสียงคล้ายชอช้างนะคะชออีทีชีชอชีชีนะลูกชี นะคะชี นะยิ้มยิ้มกัดฟันแล้วออกเสียงคำว่าชีนะคะไหนลองกัดฟันซิแล้วก็ยิ้มนะคะชีนะคะอย่างนั้นแหละลูกเก่งมากนะคะชีนะคะ ตัวนี้อ่ะมาดูตัวต่อมากันเลยนะคะ ตัวนี้ เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ยิ้มกัดฟันนะคะ ยิ้มกัดฟันนะลูก แล้วก็พูดคำว่าซีนะคะซี ซีนะคะ ยิ้มกัดฟันนะคะ แล้วก็เปล่งเสียงพูดว่าชีนะคะ ตัวนี้นะคะออกเสียงว่าชีนะคะชีนะคะ เก่งมากอย่างนั้นแหละลูก อ่ะตัวต่อมานะคะ ตัวนี้นะลูก ตัวนี้ออกเสียงว่า จือนะคะจือจออือจือนะลูกจือ ออกเสียงเป็นจอจานกับสระอือนะคะ จออือจือจือนะคะจือนะคะรูปปากนะคะเป็นการ กัดฟันนะคะ แล้วก็ยิ้มนิดนึงนะคะจือนะคะ นักเรียนพอเห็นภาพนะคะ จือนะลูกเก่งมากอ่ะมาดูตัวต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะรูปปากเหมือนกันนะคะกับตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวนี้แต่เป็นออกเสียงเป็นชอช้างนะลูกชอช้างสระอือนะคะชออือชือชือนะคะชือนะคะ กัดฟันนะคะลูกชือชือปล่อยให้ลมออกมานิดนึงนะคะชืออย่างนั้นแหละลูกเก่งมากชือนะคะ ลิ้นแลบลิ้นวางปกตินะคะชือปกตินะลูก เก่งมากอ่ะมาดูตัวต่อมา ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นการวางรูปปากเหมือนกันเลยนะคะ เป็นออกเสียงสระอือเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นซอโซ่นะคะ เป็นเสียงซอโซ่นะคะลูก ซออือซือนะคะซออือซือนะคะซือนะคะซือ นะลูก โดยการที่กัดฟันเหมือนกันนะคะ วางรูปปากเหมือนกันนะคะ กัดฟันนะลูกแล้วก็ยิ้มนิดนึงนะคะ ปล่อยให้ลมออกมานิดนึงนะคะซออือซือนะคะซือ อ่ะมาดูตัวต่อมา ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะลูกการออกเสียงตัวนี้ มันคล้ายๆกันกับตัว Z ใช่ไหม ตัวจือที่ ข้างต้นก่อนหน้านี้นะคะ แต่ตัวนี้มีตัวเฮอด้วยนะคะ ตัวนี้มีตัวเฮอด้วย เราจะออกเสียงเป็นรอเรือควบไปด้วยนะคะยังไงนั้นมาดูนะคะ จอ รออือจือนะคะจือนะลูกตัวนี้นะคะทำปากจูกัดฟันนะคะ แล้วก็ห่อลิ้นนิดนึงนะคะจือนะคะตัวต่อมานะคะรูปปากเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า 吃 นะคะ รูปปากนะลูก ทำปากจู๋สิ 吃 ทำปากจู๋ กัดฟันเล็กน้อยนะคะ ทำปากจู๋นะคะ ออกเสียงให้เห็นฟันนะคะ 吃 แล้วก็ออกเสียงเป็นชอช้าง รอเรือสระอือนะคะ 吃 นะคะ 吃 ไหนลองทำสิลูก 吃 น้ำลายกระเด็นกระดอนเลยทีเดียวนะคะ โอเค อ่ะสามตัวนี้นะคะ มันจะออกเสียงยากนิดนึง และอีกตัวนะคะ ตัวนี้นะลูกจะออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ ตัวนี้จะออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า ซือ ชื่อ ชื่อ นะคะ ออกเสียงคล้ายๆกันกับตัวชื่อเมื่อกี้ แต่ตัวเมื่อกี้นะคะ จะออกเป็นเสียงชอช้างรอเรือสระอือ แต่ตัวนี้จะเป็นซอโซ่รอเรือสระอือนะคะ รูปปากเหมือนกันนะลูก ชื่อ นะคะ เราออกเสียงเป็นซอโซ่นะ ชื่อ มาดูตัวต่อมากันเลยนะคะลูก ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัว R นะ ตัวนี้คือตัวลือนะคะลือนะลูก ถ้านักเรียนสงสัยนะคะ ก็ออกเสียงเป็นลอลิงนะคะลือเอาลิ้นนะลูกกระดกลิ้นนิดนึง แล้วก็เปล่งเสียงออกมาเป็นลอลิงสระอือนะลูกอืออือไม่ต้องหันลิ้นนะคะ แค่กระดกลิ้นนิดนึงนะคะ การออกเสียงตัวนี้นะคะ ตัวอืออือเหมือนตัวอือตัวในภาษาไทยเราเลยนะคะอือนะคะอ่ะมาดูตัวต่อมานะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า e นะคะ ไม่ใช่ตัว y นะ อย่าจำสับสนนะลูก ตัวนี้ออกเสียงว่า e นะคะ e ตัวนี้ออกเสียงง่ายสุดแล้วเหรอซูบ้านะคะ e นะคะ e o e e นะคะ รูปปากก็เหมือนยิ้มนะคะ e เห็นฟันนะคะ e พูดคำว่า e นะคะ เห็นฟันยิ้มสวยๆนะคะ ตัวนี้นะคะ รูปปากคือยิ้ม ฉีกลิ้มยิ้มนะคะ e อ่ะ มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวที่ 23 นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า อู นะคะ อู หรือบางคนนะคะ เหล่าซื่อบางคนอาจจะสอนว่า อุย อุย นะคะ อุย อุย แต่ตัวนี้นะคะที่จริงแล้วมันออกเสียงได้สองเสียงนะคะ ไม่มีเสียงไหนผิดหรือถูกตายตัวนะคะ สามารถออกเสียงได้สองเสียงนะคะ แต่ตัวนี้เราซื้อขอสอนออกเสียงว่าอูนะคะ อู นะคะลูกอ่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นการทบทวนในส่วนของ拼音ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงนักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนอีกทีนึงนะลูกนะสำหรับใครที่ได้จดตามเหล่าซือนักเรียนก็สามารถส่งให้เหล่าซือตรวจให้ได้ละกัน แต่ใครที่ไม่ได้จดก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็อย่าลืมทบทวนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เหมือนเดิมเขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ และสำหรับใครนะลูกที่ยังไม่มีช่องทางติดต่อเหล่าซือมิ้งนะคะ สามารถสแกน QR code ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อถามเรื่องชิ้นงานเหล่าซือหนูครบไหมนะคะ ผมครบไหม หรือว่าจะส่งงานหรือว่ามีเรื่องอะไรที่จะติดต่อกับเหล่าซือนะคะ เป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะ และไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาในเรื่องของการเรียนภาษาจีนนะคะ เหล่าซือหนูนู่นนี่นั่นชื่นชอบมากเลยค่ะ อยากจะเรียนภาษาจีนค่ะ อยากจะเก่งภาษาจีนค่ะ ขอให้เราชื่นชอบจริงๆนะคะ เหล่าซือมิ้งยินดีนะคะ ยินดีแนะนำนะคะ ชี้แนะนะคะ ว่าหนูต้องเริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงนะคะ โอเคนะลูก และสำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้ แต่นักเรียนก็อย่าเพิ่งทิ้งขว้างนะคะ ความรู้วันนี้เป็นประโยชน์มากกับ final นี้นะคะ เราต้องสอบกันแล้วนะคะ ซึ่งภาษาจีนนะคะ มีข้อสอบด้วยกันทั้งหมด 20 ข้อนะคะลูก และการออกข้อสอบนะคะ เหล่าซือก็จะบอกไปเป็นแนวๆไป อย่างเช่นคลิปนี้นะคะ ออกแน่นอนนะคะ แต่ว่าจะออกเป็นยังไงนั้นนะคะ รอดูแล้วกันนะคะ โอเค ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้า